สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้กับเป็นอีกมื้อที่แม่น้องแก้มออกมารวบรวมหมูนะคะ แต่พอดีมื้อนี้รถเขาบ่ได้นะคะเพิ่นเฮ็ดทางใหม่เนาะ เฮาก็เลยใส่ระบบ รถสุกนะคะ สุกเอาของไป เพื่อจะไปจับหมูออกมานะคะ บริการจับถึงหน้าคอกนะคะผู้ใด ยินดีให้แม่น้องแก้มรวบรวมให้กะทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ ในเพจแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยการเลี้ยงหมูป่าหมูดำนะคะ หรือว่าพาวิดาฟาร์มก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ที่ไว้ใจนะคะไว้ใจแม่น้องแก้มเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรวบรวมหมูกับพี่เพิ่นเลยนะคะ อยู่คอกเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือย่างเอา ย่างเอาเดี๋ยวก็ฮอดค่ะบ่บ่ไกลปานใด แม่น้องแก้มย่างเข้ามาใกล้จะฮอดคอกหมูเพิ่นแล้วนะคะแต่ว่ามาพ้อนี่นะคะ ต้นหยังก็บ่ฮู้เดี๋ยวแม่น้องแก้มจะไปถามเพิ่นนะคะ ว่าต้นหยังเนาะ อันนี้นะคะ คือคอกหมูพี่เพิ่นคอกหมู เพิ่นแบบว่าเฮ็ดบ่สูงนะคะคอกเตี้ยๆแต่ว่าตีไม้เป็นลักษณะชันๆนะคะคอกแห้งสะอาดดีแรงนะคะ ก็คือมันบ่มีกลิ่นนะคะถ้าคอกหมูแห้งนะคะ คอกหมูพี่เพิ่นนั่นจะสูงแค่เพียงแอวเรานะคะแปลว่าหมูอยู่คอกพี่เพิ่น เป็นหมูที่บ่ดื้อนะคะเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหมูที่ดื้อนะเราต้องตีคอกแบบสูงนะคะจั่งเพิ่นจะอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นลูกหมูที่หย่านมแล้วพี่เพิ่นจะเก็บไว้แนวนำก็จะมีตัวที่แบ่งให้แม่น้องแก้มนำนะคะ แต่ว่าเราจะมาเอาหมูในนมเป็นลูกของแม่นี่นะคะ คือเพิ่นแล่นออกไปเล่นทางนอกเดี๋ยวเราจะทำการลัดเพิ่นเข้ามา ในคอกนะคะ แม่น้องแก้มก็ได้ทำการถามเพิ่นแล้วนะคะ ว่าต้นนี้คือต้นหยังนะคะ คือต้นบอนนะคะ พี่เพิ่นนั่นเอาไว้ต้มให้หมูกินนะคะ เพิ่นจะ เอามาต้มใส่ข้าวปลายให้หมูกิน แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้วหมูอยู่คอกพี่เพิ่นนั่นมีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ ก็คือได้กินต้มบอนใส่ข้าวปลายแล้วก็ผสมห้ำจักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นแม่คลอดใหม่นะคะ กำลังคลอดได้สองมื้อนะคะนี่ลูกเพิ่นลอยออกมาเล่นทางนอกแล้วนะคะ นอนสบายเลยนะคะ ถ้าอันนี้บอนจะเป็นบอนหวานนะคะ ถ้าผู้ใดจะใช้สูตรนี้ในการเลี้ยงเหมือนพี่เพิ่นก็ได้นะคะเบิ่งค่ะหมูหมูคอกเพิ่นบ่มีตัวจ่อยเลยนะคะ หมูอ้วนงามดีแม่พันธุ์อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะถือว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรอาหารอีกสูตรหนึ่งที่เยี่ยมเลยนะคะแม่ก็จะทำการไล่หมูเข้าคอกนะคะ เพื่อว่าจะ ได้ จับนะคะ ไล่เข้าคอกแล้วเรียบร้อยนะคะ แม่ก็จะทำการ ตักเอาคิดว่าในคอกนี้จะมีอยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่น้ำหนักบ่ฮอดนะคะ อันนี้จะเป็นหมูในนมนะคะ เป็นหมูในนม แม่เพิ่นน่ะจะเป็นลูกผสมนะคะ เป็นปลาผสมนะคะ นี่ค่ะมีแต่ตัวอ้วนๆงามๆเลยนะคะ หมูลักษณะแบบนี้นะคะพ่อค้าเพิ่นจะมักแรงนะคะ คือต้องอยู่ในนมแล้วก็อ้วนๆตันๆน้ำหนักฮอดสามกิโลครึ่งขึ้นไปนะคะ แม่ก็จะทำการตักเองเลยนะคะมื้อนี้นะคะ เพราะว่าย่างมาคอกหมูกับพี่เพิ่นคนเดียวนะคะพ่อน้องแก้มบ่ได้ลงมานำเพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงรถยัง อันนั้นแม่ก็เลยต้องลงมากับพี่เพิ่นเพื่อจะมาคัดเอาหมูขึ้นไปนะคะ พี่เพิ่นก็จะซอยนะคะแม่จะเป็นคนตักแล้วพี่เพิ่นจะซอยจับใส่กรงนะคะ จับใส่กรงเนาะ ถ้าผู้ใดแบบว่าสนใจอยากให้แม่น้องแก้มออกไปรวบรวมหมูให้นะคะแม่น้องแก้มจะรวบรวมในราคาตลาดเนาะ บ่แม่นราคาแบบอันนั้นนะคะ เป็นราคาตลาด ถ้ายอมรับราคาได้หรือว่ายินดีให้แม่น้องแก้มรวบรวมให้ก็ทักทายเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ เพจแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยการเลี้ยงหมูป่าหมูดำนะคะ หรือจะอีกช่องทางหนึ่งก็คือ อันนั้นเป็นภาวิดาฟาร์มนะคะ อันนี้ทักทายเข้ามาในแชท เลยนะคะ อันนี้เป็นหมูที่แม่น้องแก้มรวบรวมแล้วนะคะก็จะเอาใส่รถสุกแล้วก็ยู้ออกไปนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่ก็ได้ทำการขอบอนหวานกับพี่เพิ่นนะคะ เพื่อว่าจะทำเอาไปขยายพันธุ์ เพื่อจะเอาไว้ต้มให้หมูกินนั่นเองนะคะ ค่ะแม่ก็ มาลกเอาต้นน้อยๆนะคะลกเอาต้นน้อยมัน นะคะ ไปปลูกคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้น้องแก้มเสมอมานะคะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ